สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Isuzu D-Max Highlander นะ ตัวนี้เป็นตัวสูงค่ะ คุณลูกค้ายางเนี่ยถึงเวลาเปลี่ยนสภาพแล้วคือหมดสภาพเลย ก็มาจัดเป็นยางเปล่า 4 เส้นราคาไม่แพงค่ะ Bridgestone ตัวนี้เป็นสเปคนะคะ245 70 16 เป็นยางชนิดที่ไว้สำหรับบรรทุกนะ คือเหมือนแบบล้อมันขอบ 16 เนาะ แก้มยางก็จะสูง โอเคค่ะ คุณลูกค้าจัดเป็นยาง4เส้นไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงเหมือนที่แจ้งไปทุกๆคลิป ร้านเราจำหน่ายล้อเดิมป้ายแดง ล้อแฟชั่นมือสอง ยางมือสอง แล้วก็ขายนะ ยางเปอร์เซ็นต์ เป็นยางที่สภาพสวยๆเลย ราคาจับต้องได้ ถ้าคุณลูกค้าเบิกใหม่เส้นหนึ่งเนี่ย ราคาสูงแน่นอนค่ะ สนใจเป็นล้อพร้อมยาง ล้อเปล่า ยางเปล่า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามา เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันว่าต้องการเป็นล้อรุ่นนี้ แล้วก็ตกลงเรื่องล้อเรื่องยางกันเรียบร้อย เราบริการจัดส่งทั่วประเทศ และมีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะคะ ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ